อิจฉาเลยอ่ะ
นี่น้ำปลาพริก เหยาะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับวันนี้พบกับพวกเรานะครับช่อง Endure นะครับวันนี้พวกเราจะไปกันทำอะไรกัน
Ender พูดอะไรอ่ะ วันนี้พวกเราจะไปทำอะไรกันครับเอ้าไอ้เหี้ย
พี่ โอเคครับ อ่าวันนี้นะครับเราจะไปชิมร้านอาหารนะครับแถวพัทยานะครับชื่อร้านขนมเส้นคุณย่านะครับ
มันเป็นอาหารเกี่ยวกับอะไรได้ศึกษามาก่อนไหม
มันจะเป็นคือร้านเขาอะไม่ใช่มีแค่ขนมจีนอย่างเดียว
มีหลายอย่าง
อ่าจะมีเป็นพวกอาหารตามสั่งที่เป็นอาหารทะเล
อ่า อาหารจานเดียว
อ่าอาหารจานเดี่ยวครับ
อ่าจะกินเป็นหมูกินเป็นเดี่ยวก็ได้
ใช่
ว่าร้านนี้ ผมโทรไปละ จองโต๊ะไว้ที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
คนน่าจะเยอะแน่เลยพี่นะ
ไม่รู้อ่ะเราจองมาแล้วยังไงเราก็ต้องมีอ่ะเจ้าของร้านเจ้าของร้านรับทราบแล้วเรื่องเนี้ยไปดูนี่ว่า
ใช่
เดี๋ยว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 ออฟก่อน
ช่วงลุงออฟ
ได้วันนี้พวกเราจะไปกินข้าวใช่ไหมพี่
อ่า
ใช่
เราจะกินให้หมดเลย
กินอะไร
กินเกลี้ยงเลี้ยงง่าย ไม่ดื้อจีบได้ฝากไว้คิดครับ
เหลือปอกคออย่างเดียวครับไป ครับวันนี้เราก็มานำเสนอร้าน
ใช่ครับละ
ที่อร่อยๆอยู่แถวพัทยา
ใช่ชื่อร้านว่าขนมเส้นคุณย่านะครับนี่เลยนี่
อ่า ขนมเส้นคุณย่าครับส่วนวันนี้น้องออฟติดภารกิจพิเศษ
ครับแต่เราก็จะมีแขกรับเชิญมาครับ
มาครับเชิญครับพบกับตัวละคร
คือคุณสิงโตนำโชคครับ
ใช่ครับนี่สิงโต
สวัสดีครับผมมาขายลอตเตอรี่ครับผม
<laughs> ผมไม่ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูในร้านกันดีกว่า
ครับเราไปชิมกันเลยว่าจะเด็ดแค่ไหน โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงร้านขนมเส้นคุณย่าแล้วนะครับและนี่ก็คือพี่เดียของเรานะครับคือพี่เจ้าของร้านอ่าอันดับแรกเลยนะครับที่ผมอ่าจะสอบถามพี่ว่าร้านอาหารของพี่เนี่ยเปิดปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงค่ะ แล้วก็ปิดสี่โมงเย็น
ครับเปิดเก้าโมงนะครับปิดสี่โมงเย็นใช่ครับแล้วก็คือเส้นทางการมาเนี่ยอยู่ตรงส่วนไหนครับ
เอ่อถ้ามาจากเส้นสุขุมวิทนะคะ ก็คือเข้าตรงซอยชัยพรวิถีข้ามทางรถไฟมา ร้านอยู่ขวามือติดกับ ซี เจ มินิมาร์ทค่ะ หาไม่ยากติด
อ๋อครับ
ติดเส้นทางเลย
ก็คือว่าเนี่ยขนาดผมมาถึงเนี่ยประมาณสิบโมง บรรยากาศในร้านนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะครับถ้ามาช้ากว่านี้ก็คงจะไม่ได้ถ่ายแผ่นเลยครับเมคลองดูเลยครับว่า
แผ่นละ
คนเยอะจริงๆครับ อันนี้คือขนาดยังเป็นช่วงเช้านะครับ เมนูของทางร้านพี่เนี่ย อันไหนที่แบบเขาเรียกว่าอะไร
ต้องลอง
ต้องลองคือลูกค้ามาเราต้องสั่งกันทุกคนเลยแทบทุกโต๊ะ
เอ่อ ที่ร้านก็จะมีเป็นเมนูน้ำยาปูหม้อไฟนะคะเป็นน้ำยาปูก้อนเรามีปูให้เลือกอะหลากหลายชนิดคือที่ร้านจะเป็นเอ่อเมนูซีฟู้ดที่ราคาไม่สูงมากค่ะแล้วก็พวกกะเพราปูกะเพราทะเลเมนูจะมีเยอะมากเลยค่ะมี
อ๋อ
มีประมาณหกสิบรายการ
โอ้หลากหลายหลากหลาย
ใช
อ๋อครับก็คือชื่อร้านว่าอะไรนะขนมเส้นคุณย่า
่ ค่ะ
ก็จะเป็นขนมจีนแต่คือในร้านเนี่ยจะไม่ได้มีแค่ขนมจีนอย่างเดียว
เอ่อจะเป็นขนมจีนแล้วก็อาหารซีฟู้ดอะค่ะ
อ่า
อาหารจานเดียวที่เป็นซีฟู้ดก็คือราคาจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทก็คือลูกค้าจะได้กินซีฟู้ดแบบทุกอย่าง
อืม จุใจ
ใช่ใช่
ราคาดีนะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ราราคาเมื่อกี้ลองเช็คดูแล้วแบบดูในบิลเขาคือไม่แพงครับ
อืม
ครับแล้วก็คือถ้าสมมุติมาหลายคนเนี่ยสามารถแบบจองโต๊ะก่อนได้ไหมถ้าสมมุติมาเป็นกรุ๊ปคณะเป็นทัวร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ถ้าถ้า ได้ค่ะแต่ว่าต้องจองเราล่วงหน้าสักหนึ่งอาทิตย์อะค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่เราจะเออไม่ค่อยเราเปิดคิวแค่ ช่วงเช้าใช่แล้วก็เน้นเป็นรับ
walk in
walk in นะคะเพราะว่า
จะ walk in มากกว่า
ใช่ลูกค้าหน้าร้านเราเราแน่นจริง
อ๋อก็คืออยากให้คนที่มาแล้วเขาไม่เสียเที่ยวด้วยไม่ใช่จะรับ่แขกที่จองอย่างเดียว
ๆใช ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกอะเริ่มต้นอะพี่ทำร้านอะมีแค่หกโต๊ะแล้วก็ขยายมาเรื่อยๆจนจนตอนนี้มีประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบโต๊ะ
อ๋อครับก็
อืม
ใช่ค่ะ
คือถ้าอยากสำรองที่นั่งจำนวนเยอะๆอยากจองโต๊ะก็คือ
ใช
จองล่วงหน้าขั้นต่ำคือหนึ่งอาทิตย์
่ หนึ่งอาทิตย์ใช่ค่ะ
อ๋อหนึ่งอาทิตย์เลยนะครับ
ใช่
แล้วถ้าสมมุติเราจะจองเนี่ยเราสามารถจองได้ทางไหนบ้างครับพี่
เอ่อจองได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสองสองศูนย์สองสองสองหกสองแล้วก็เพจ Facebook ร้านนะคะเข้าไปต่อเอ่อใน Messenger ได้เลยจ้ะ
อ่าเพจ Facebook ของทางร้านก็ชื่อขนมเส้นคุณย่า
ขนมเส้นคุณย่าใช่
ตรงตัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่
โอเคก็คือสามารถจองได้ที่แชท Facebook
เอ่อแล้วก็เบอร์โทรร้าน
แล้วก็ เบอร์โทรร้าน
จะมีข้อมูลอยู่หน้าเพจเลยค่ะ
อ๋อมีข้อมูลทุกอย่างเลยใน
อ่าแต่
ใช่ใช่
เพจ Facebook
ครับโอเคครับนั่นก็คือถ้าใครต้องการที่จะจองเยอะๆอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์นะครับเพราะว่าคนเขาเยอะจริงๆอาหารเขาดีจริงๆครับสม
ค่ะ
เดี๋ยว
ราคาครับ
มาดูหน้าตาเดี๋ยวไปดูหน้าตาอาหารกันว่าเป็นยังไงส่วน
ได้ได้
จ้ะ
เจ้าของร้านจะแนะนำเป็นอะไรดีครับ
เออวันนี้พี่จะเสิร์ฟให้เป็นน้ำยาปูหม้อไฟแล้วก็กะเพรารวมทะเล
อ่า
อ่าแล้วก็ที่ลูกค้าจะสั่งทุกโต๊ะของเราจะเป็น recommend ก็คือตำอัญชันกุ้งสด
ตามมันชันกุ้งสด่
ใช ใช่ทานกับขนมจีนจะเข้ากันมากค่ะแล้วก็ที่ขายดีเลยก็คือของทอดที่ร้านจะเป็นไก่ทอดหมูทอด
อ๋อ อ๋อได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวลองชิมดู
ได้ครับ
ได้ครับ
ค่ะ
อ๋อไก่ทอดหมูทอด
ใช
ที่ผม่อ่านมาอะไรนะไก่ทอดใบเตยหรือเปล่าพี่
ใช่ใช่ไก่ทอดใบเตย
อ๋อโอเค
อ๋อนี่อาจจะเป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับที่กินไก่ทอดใบเตย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันดีกว่าครับ
ครับว่ามันจะน่ารับประทานแค่ไหน
ได้ค่ะ
ครับ
โอเคครับ ตอนนี้เมนูอาหารก็มาครบแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง และแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่ เรามาดูอย่างแรกกันเลยครับ
อ่า
อันนี้คืออะไรครับพี่เดีย
อ่าอันนี้เป็นไก่ทอดใบเตยค่ะห้าสิบบาท ตัวสามชั้นเราขายอยู่ที่หนึ่งร้อยถ้าตัวนี้จะเป็นกะเพราปู อันนี้แปดสิบบาท ปูที่เราใช้ก็คือจะเป็นปูที่ไม่มีก้างด้านในอะค่ะ
โอ้ย อ่า
ค่ะ ตัวนี้วุ้นเส้นวุ้นเส้นชะอมอ่าผัดไข่ใส่กุ้งนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยบาท
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะอยู่ที่แปดสิบบาท เป็น signature อีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าต้องสั่งก็คือจะเป็นใช่ค่ะตำปูปลาร้าไหลบัวกุ้งสด
ต้องลอง อื
ค่ะ
ม
ตำปูปลาร้าไหลบัวกุ้งสดนะครับมาแล้วอย่าลืมนะครับ
อ่า ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้อันนี้ก็ ลูกค้าสั่งเยอะ อันนี้คือของเรามีจำนวนจำกัดจะเป็น
อืม
เอ่อตำอัญชันกุ้งสุกกุ้งสดจ้ะ แล้วก็อันนี้ปีกระเฉดปีกระเฉดกุ้งก็คือจะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านก็จะมีตัวมันกุ้งไข่ปูอยู่ในนี้
อ๋อ
อ๋อ มี
ใช่ค่ะ
มีผัดกระเฉดจะมีอะไรนะครับพี่มัน
มันกุ้งแล้วก็ตัวไข่ปูที่เรา
มันกุ้ง
อ๋
ผสมอยู่ในนี้
มีมันกุ้งแล้วก็มีตัวไข่ปูด้วยนะครับ
อ
ใช่ค่ะ
มีผัดกระเฉดอันนี้นะครับ
แล้วก็อันนี้อันนี้ทุกโต๊ะต้องสั่งจะเป็นน้ำยาปูหม้อไฟจะเป็นปูกันเป็นตัวกันเชียงปูอะค่ะ
นี่ครับ
ตัวนี้จะอยู่ที่สองร้อยสิบเก้าบาท
อืมราคาไม่ราคาไม่แรง
อ๋อ ราคาไม่แพงครับ ก็คือได้เป็น
เป็นกันเชียงปูลองลอง
อ่าเป็นกันเชียงปูนะครับ
ลองตักดูก็ได้ค่ะ
มาเลยครับ
เป็นปูก้อน
โชว์ได้โชว์
โอ้โห เนื้อปูนะครับ นี่
ไม่มีวิญญาณ
แน่นๆครับ มาเป็นก้อนๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะเสิร์ฟพร้อมขนมจีนหนึ่งจาน่ค่ะแล้ว
อืม นี
นี่ครับ
ก็เอ่อตัวนี้กะเพรารวมทะเลอันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทก็คือจะมี
อันเนี้ย
อันนี้
ครับ
กุ้งกั้ง
เอออันนี้อร่อยโอ้ย
ใช่กุ้งกั้งหอยเชลล์ไข่ปูเอ่อเนื้อปูค่ะ
อ่า คืออันเนี้ยผมชอบมากเลยนะ
อืม
แต่ผมยังไม่ได้ทานนะ ก็คือกะเพรารวมมิตรทะเลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ ก็คือจะมีกุ้งกั้งหอยเชลล์แล้วก็
หอยเชลล์อ่าไข่ปูเนื้อปู
ไข่ปู ไข่ปูด้วย เนื้อปูด้วย อันนี้คือราคาเท่าไหร่ครับพี่
ใช่ ร้อยสี่สิบบาทจ้ะ
ร้อยสี่สิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้คือร้อยสี่สิบ
ใช่
คือครบมากครับ
แล้วก็ตัวนี้ผัดไทยกุ้งสดค่ะอันนี้เป็นน้ำซอสสูตรสูตรเอ่อของคุณย่าเลย
นี่ครับ
นี่นะครับ
อืมสองนี่สูตรของต้นตำรับเลยนะ
ใช่
ใช่เป็นของคุณย่าพี่เดียนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็คือเอ่อน้ำยาของพี่ก็คือเมื่อก่อนย่าพี่ขายเป็นขนมจีนรถเข็นมาก่อนแล้วก็แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็อยากได้ feel วัยเด็กกลับมาค่ะคิดถึงขนมจีนที่เราเคยขายตอนเด็กก็เลยลองเอา
อืม
อืม
กลับมาทำให้เหมาะกับยุคสมัยนี้มากขึ้น ค่ะ
พอเปิดไปเปิดมาลูกค้าติดปากถูกปาก
ใช่ใช่คือเราอยากให้ลูกค้า ทุกกลุ่มทุกวัยทุกฐานะทานร้านเราได้คือเราขายอาหาร
อืม ราคาเป็นมิตรนะ
ใช่ใช่คือถามว่าอะของทะเลตอนเนี้ยทุกคนก็รู้ดีว่าต้นทุนสูงมากแต่ว่าพี่อะเน้นว่าลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้
ใช่ อืม win-win
ใช่
โอเคโหเยี่ยมมากนะเจ้าของ
ค่ะ
โอ้
ร้านนี่มีคุณธรรมมาก
ใช่ใช่ก็คือแบบโอ้โหดูกุ้งแต่ละตัวเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในกะเพราหรือใน ผัดหมี่กระเฉดคือกุ้ง
ใช่พี่คัดไซส์พิเศษมา
นี่ผมว่านิ้วนิ้วผมใหญ่แล้วนะครับ
อ่ะไหนดูได้ภาพดิ
ผมนิ้วยักษ์อยู่แล้วนะครับ นี่ครับไม่ใช่กุ้งแบบข้อนิ้วก้อยครับเข้านิ้วยักษ์ด้วยนะครับ
เท่านิ้วเลยอ่ะใหญ่กว่านิ้วอีก โอ้โห
โอ้ คือผมคิดว่าคุ้มแน่นอนครับผมเห็นแล้วคือ
ละลานตาเลยนะสีสันสวยงามตกแต่ง
น่ากินแล้วคือของเนี่ย แค่ดูด้วยตาเฉยๆนะผมคิดว่ากุ้งนี้น่าจะเด้งมากน่าจะแบบสดๆเลย
แน่นอน
เออวัตถุดิบที่เราใช้อะค่ะคือเราขายหมดแบบวันต่อวันคือลูกค้ามาใช่ใช่พี่จะไม่ได้สต็อกของเลย
ไม่มีเก็บ อืม
ปูคือปูมันจะไม่สามารถ freeze แล้วกลับมาเนื้อเด้งได้เหมือนเดิมพี่ก็คือ
อืม
ซื้อทุกเช้าจ่ายตลาดทุกเช้า คือลูกค้ามาหมดอันไหนหมดก็คือหมด
ด้วยตัวเอง อ
เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ไม่มีความสดรักษาความสดไม่ได้
ืม อืม แปลว่าเขาคุมคุณภาพได้ดีมาก
ใช่
ใช่ก็คืออื้อหือมามาตรฐานคือดีมากเลยนะครับคือของนี้วันต่อวันหมดแล้วไม่มีการแบบ
อ่า
เราไม่เติม
ใช่ก็คือหมดคือหมดมาช้าหมดคือหมดแล้วคือของเนี้ย
อืม อ่า
ใช่ค่ะ
ใหม่สดทุกวัน
ใช่ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำยาหน้าร้านอาหารในครัวคือเมนูไหนหมดเราก็จะชี้แจงกับลูกค้าเลย
อืมเยี่ยมเลยครับ
ก็คือ
เราไม่มีทำเติมเราทำใหม่ทุกเช้าแล้วก็พี่จะเป็นคนเอ่อทำตัวน้ำยาเองแล้วก็เข้าไปทำครัวเอง
ดีเลย ผมเป็นคน
ใช่ค่ะจะเป็น
final รสชาติเลย
ใช่จะเป็นคนคุมในครัวเองแล้วก็น้ำยาทั้งหมดจะจะทำโดยเรา
อืมรับรองว่ารสไม่เปลี่ยนแน่นอน
อ๋อผมว่า ผมว่าแล้ว
ใช่ใช่
ทำไมลูกค้าถึงเยอะเพราะพี่เป็นเจ้าของร้านด้วยแล้วเป็นคนทำเองเป็นคน
ใช่ค่ะ
คุมวัตถุดิบตั้งแต่เริ่มยันจบมาตรฐานคือโอ้โหรับประกันเลย
คุมทุกอย่าง อือหือ
สดใหม่สะอาด ตอนนี้
ถ้าไงยังไง
ตอนนี้ลูกค้าเริ่มเยอะแล้วครับ ตอน
โอเค
เดี๋ยวจะ
ใกล้
ทาน
ปล่อย
เที่ยง
ทานก่อนดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวจะปล่อยพี่เจ้าของร้านไปทำงาน
ได้ค่ะ
ใช่
ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะชิมกันก่อน
โอเค ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวทานก่อนเนาะ
ครับพี่
เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยทุกอย่างว่ารสชาติ
จะเป็นยังไง
อ่าว่าจะเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ไก่ทอดใบเตยก่อนเนี่ยมานี่ครับ
มาพร้อมกับน้ำจิ้มน่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วเนาะ
นี่ ไก่ทอดใบเตยดูสีสัน โอ้ย พร้อม มา อืม ขอโทษที่ต้องใช้มือนะครับแต่มันต้องใช้จริง
โอ้ยแต่ก็คือรูดได้ออกทีเดียวเลยนะ
ทีเดียว
ไม่มีติดเลยนะ
อืม รสชาติ กรอบหอมไม่อมน้ำมัน ส่วนน้ำจิ้มอ่ะ เปรี้ยวจี๊ดเผ็ดจ๊าดถึงใจ ชอบ
ส้มจี๊ดใช่ปะล่ะ
โอเคไหม
ชิมเนี่ยรออันเนี้ยเลยของผมนี้จะเป็นสามชั้นทอดใบเตยใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นสามชั้นทอดใบเตย
สามชั้น โอ้นี่ แต่ผมขอจิ้มน้ำจิ้มด้วยนะครับ นี่
อ่า
นี่
มา โอ้โหอิจฉา
อืม อืม
ฉาเป็นไงครับเป็นไง
กรอบนอกนุ่มในครับ
โอ้ยกรอบนอกนุ่มในอะนะ
ใช่ก็คือสามชั้นเนี่ยเนื้อข้างในมันนุ่มมากเลยครับฉ่ำไม่เหนียว
ฉ่ำไม่เหนียว
ข้างนอกก็กรอบ
อืม
ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยผมว่ารสกำลัง
ดีกลางดีเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
กลมกล่อมพอดี ไม่ ใช่ไม่ไม่เผ็ดมากไปไม่เปรี้ยวหรือไม่เค็มทุกอย่างมันนัว
อ่า เรียกว่าสดชื่น
สดชื่นครับ
สดชื่น
รสชาติกลมกล่อมครับ
แล้วเรามาต่อกันที่ ผัดกะเพราเนื้อปูอันนี้เจ้าของร้านเขา firm มาแล้วว่า ปกติก้ามปูเนี่ยมันจะมีแกนกระดูกข้างในเหมือนเป็นพลาสติกแผ่นๆเล็กๆใช่ไหมอันเนี้ยคัดมาแล้วคือไม่มีแกนในนั้นอ่ะไม่มีก้างข้างในมา แล้วดู ดูดิ นี่โอ้โหนี่คือไม่เด็กนะเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ย ข้าวหน่อยนะ เนี่ย นี่น้ำปลาพริก เหยาะ น้ำพริกหน่อยหืม
อืม
นี่ครับ มาครับ เฮ้ย ไอ้เนี่ย มึงรู้สึกป่าวว่า เนื้อปูมันไม่ใช่แค่ มันเด้งจริงๆอ่ะ
มันเด้งเพราะว่าอย่างอย่างบางที่เนี่ยถ้าเป็นปูอัดปี๊ดหรือปูอะไรรสชาติมันจะ
เคี้ยวไปก็ขาดเลย
แค่รู้ว่าปูเนื้อมันจะยุ่ยยุ่ยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้รับรู้ได้เลย
แต่แต่แต่นี้คือเด้ง
คือไม่ได้เฟกเลยนะรับรู้ได้เลยคือคือมากินถ้า ถ้าไม่เด้งให้ตบเลย
ใช่
อันนี้อร่อยจริง
เฮ้ยแบบเฮ้ยมันเด้งจริง
อันนี้ของแท้แล้วน้ำปลาพริกเฮ้ย
แล้วเมื่อกี้ชิมแบบ ก้อนแค่เนี้ย
เนี่ยน้ำปลาพริก
เฮ้ย
กลมกล่อม
ทำไมกินแล้วน้ำปลาพริกแต่มันมีอารมณ์เหมือนซีฟู้ดเข้ามาด้วย
เออมีเหมือนอาจจะบีบมะนาวด้วยด้วย
อืม อืม
เดี๋ยวเรามาชิมกันเป็นผัดวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นครับ
อันนี้จะเป็นผัดวุ้นเส้นกุ้ง
ผัดวุ้นเส้นกุ้งครับ กุ้งนี่ยังไม่ต้องชิมรู้อยู่แล้วยังไงก็สดเดี๋ยวชิมวุ้นเส้นหน่อยรสชาติเป็นไง หอมกระทะก่อนเลย ไอ้ยจริงๆหอมกระทะ ไม่หวาน หอมมันเค็มกลมกล่อม ไม่หวานอันนี้อร่อย อันเนี้ยรสชาติโอเคผมชอบ ผมไม่ชอบหวานเลี่ยนอันนี้อร่อย
เพราะบางที่มันมันจะหวานไป
ใช่ไหม ใช่บางที่หวานไปอันนี้คือ
อัน อันนี้จะเป็นอ่าหมี่
ดี มีผัดผัดกระเฉดกุ้งสด
อ่าหมี่ผัดกระเฉดกุ้งสด อืมเรามาชิมกันนะครับถ้าพูดเมนูผิดผมขอไปด้วยนะครับมีผัดกระเฉด
เดี๋ยวช่วยครับเดี๋ยวช่วยดึงเข้ามาเลยครับ
กุ้งสดเราก็มีอืม
โอ้ย ผมว่าร้านเนี้ยเขาดังตรงเรื่องผัด หอมหอมกระทะ
อืม
รู้สึกไหม รู้สึกไหมว่ามันหอมกระทะ
หอม
อืม
หอมจริงๆอ่ะ มันหอมเค็มใช่ครับแล้วก็คือกลิ่นกระทะเนี่ยคือขึ้นเลย ผมว่าร้านเนี้ยเขาไม่ได้ปรุงอะไรเยอะในความรู้สึกผมนะ
อืม เหมือนวัตถุดิบมันดีด้วย
เหมือนวัตถุดิบมันดีเหมือนเขาดึง ดึงรสชาติของวัตถุดิบนั้นออกมามากกว่าที่จะปรุง
อืม อืม
มันเป็นรสที่แบบธรรมชาติมากแล้วก็หอม หอมกลิ่นควันควันกระทะ
อ่าใช่เนี่ยเมเมนูผัดผัดเนี่ยคือหอมกระทะจริงๆ
อืม
เดี๋ยวเราก็มาต่อที่ไหน
ก็คือ อันนี้ดีกว่า
เอ้ยจะจะพูดอะไรเมื่อกี้จะพูดอะไรอีกป่ะครับ
แหมอันนี้ที่ผมที่ผมจะพูดก็คือ
ขาดไม่ได้ต้อง
ความความหวานของเขาอาจจะมาจากกุ้งก็ได้
อืม
อื มพอรสชาติมันนัวมันดูแบบธรรมชาติ
มันหวานอ่อนๆเลยนะไม่ไม่รู้สึกว่าเหมือนใส่น้ำตาล
อืม ใช่
มามาเดี๋ยวเรามาชิมผัดกะเพรา ทะเลรวม
ได้
ขอโทษนะครับขอทำลายความสวยงามหน่อย ดูนะ หอยเชลล์ กุ้ง ปู กั้ง
ปลาหมึก
หมึกแล้วก็ยังมีไข่อะไรนะไข่ไข่ปู
ไข่ ไข่ปู
โอ้โหไม่ไม่รู้จะกินอะไรเลยอันเนี้ย เดี๋ยวเอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันมาครับ
อ๋อ
กินไปก่อน อยากพูดอะไรพูด ผมชิมเป็นกั้งดีกว่า นี่กั้ง
ผมพูดได้คำเดียวว่ามันสดจริงๆอ่ะทุกอย่างอาหารทะเลที่เนี่ย
อืม
ถือว่าเด้งหมดเลยอ่ะ
อืม
เพราะว่ารับรู้ได้จาก การที่กินอ่ะมันสดจริงๆอืมก็คือแบบมันสดจริงๆอ่ะถ้าของไม่สดคือกินเนื้อมันเปื่อยอ่ะมันยุ่ยอ่ะ
ไม่สะอาดด้วยนะ อืม มัน มันให้ไม่ได้มันให้ไม่ได้แบบนี้เออ
รสสัมผัสมันไม่ได้เลย
เฮ้ยอืม
นี่ยำ
ไหลบัว
อาไหลบัว
อันนี้อันนี้เจ้าของร้านก็แนะนำต้องลองให้ได้
ว่าทุกโต๊ะเขาจะสั่งหมดเลยนะครับ
อืม อันนี้แหมโอ้โหดูดูดูไหลบัวกับดูกุ้งดิ ดูไซส์ดิ อ่ะแป๊บนึงเผื่อไม่เชื่อว่ามันใหญ่ ดูมะนาวดิ ดูดิดูไซส์กุ้งดิ มาชิมไหลบัวก่อน ไอ้เหี้ยต้องกิน
รสชาติเป็นไงบ้างครับเนี่ย
อร่อยเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยอันนี้อร่อย
อืม
อันนี้สดชื่นเลย อร่อยอร่อยอร่อย
อืม ไม่เหมือนกินผักหรืออะไรเลยอ่ะ
เออนี่
เขาเรียกว่าเป็นเป็นรากบัวหรือเป็นอะไรเนี่ย
มัน เป็นรากบัว
อืมเอ้ยกรอบ
เป็นก้านบัว
กรอบอันนี้ออกกรอบหวาน
อืมอร่อยอร่อย
แล้วรสชาติก็คือแซ่บมาก
ดีดีนี่
อัญชันทอดกรอบนะครับ
อัญชันทอดกรอบ
นี่ก็เป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษจากทางร้านเลย
คุณย่า
อ่าคุณย่า
อ่าเป็นน้ำจิ้มของคุณย่า อืมกินไหม
ชิมครับอดใจไม่ไหวแล้ว
ไม่อมน้ำมัน ยังกรอบอยู่ขนาดขนาดถ่ายทำอยู่นะนี่ก็กรอบนานนะเนี่ย
อืม
น้ำจิ้มนี่เหมือนคล้ายๆส้มตำไทย
อืม
อารมณ์ประมาณ feel ตำไทย
กรอบนานจริงๆแล้วกัดไปเนี่ยไม่มีน้ำมันอมหรือว่าน้ำมันไหลออกมาแล้ว แล้วไอ้ตัวเนี้ยทอดมานานแล้วนะตอนที่เราสัมภาษณ์พี่เขาอะแล้วจนเรามานั่งกินอะก็ยังกรอบอยู่ขนาดมีพัดลมเป่าด้วยนะเนี่ย
อืม อืม เออ ใช่
โอ้โหไม่รู้ว่าทำได้ยังไง
แหม เดี๋ยวพี่แม็กครับเดี๋ยวผมโชว์หน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ได้ ได้อันนี้ก็คือ จะเป็นน้ำยาปูหม้อไฟใช่ไหม
ใช่
ขนมจีนน้ำยาปูหม้อไฟขนมจีน ขนมจีน
ขนมจีน
น้ำยาปูหม้อไฟเดี๋ยวผมตักเนื้อให้ครับ ก็คืออันนี้จะเป็นของขึ้นชื่อของทางร้านด้วยนะครับ
โอ้ย ควันท่วมๆนี่กูกินได้ไหมเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะขนมขนมจีน
ขนมจีน
เอาดีๆดิขนมจีน
ขนมจีนหม้อไฟน้ำยาปูป่ะ
น้ำยาปูก้อน
น้ำยาปูก้อน
อ่านี่ของขึ้นชื่อเขาเลยนะครับ
โอ้ยดูดิ ดูดิ อุ้ยจะหกจะหก
อิจฉาเลยอ่ะ
อือเนื้อปูโคตรดีอ่ะ คือ คือเนื้อปูอ่ะเข้าไปจุดปากเนี่ยเต็มเต็มกรามเลยอ่ะ
หิวแล้วเนี่ย
คือแบบไม่มีส่วนไหนไม่โดนเนื้อปูอ่ะ น้ำน้ำน้ำแกงนะ เนียนละเอียดหอม เออ
น้ำยาครับนี่น้ำยาน้ำยา
เนียนเออ น้ำยาเนียนละเอียดหอมแล้วก็เนื้อปูเนี่ย
นี่เป็นก้อนเลยนะครับ
คือไม่มีเละอ่ะไม่มีกระจายมามาเป็นชิ้นๆเลย
คือมันสดถ้าไม่สดเนื้อจะเปื่อย
ถ้าไม่สดพี่เดียไม่ขาย
ใช่เขาเรียกว่าขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ต้องร้านนี้เลยครับของแท้สดทุกอย่าง
ใช่ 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 นี่ฉีกเลย
ฉีกเลยเหรอ
อ่าอ่า ฉีกเลย
เรามาจะ
ตากล้องครับ
ชิมนี่ครับผัดไทยนะครับเอ๊ะในในอันนี้คืออะไรเป็นกากหมูวะเม
สุดท้าย ผัดไทยกุ้งสด เอ้ยชิมดิ
เออแปลก
ชิมดิชิมดิ
เพิ่งเคยเห็นเลย
เออ
นี่ครับมีกากหมูให้มาด้วย เราจะมาลองชิมกากหมูกันเลย อื้อหือเหมือนเดิม กรอบ ไม่อมน้ำมัน กรอบจริงๆ
ของไม่สดพี่เดียไม่ขาย
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ฉีกฉีกแหวกแหวกแหวกโชว์กล้องหน่อยดิ อันนี้ทิ้งทิ้งไปสักพักหนึ่งเส้นอาจจะติดกันนิดหน่อย
มีติดกันบ้างครับแต่ก็คือ โอ้โห
ก็ไม่ยาก ก็เขี่ยไม่ยาก
ไม่ยากนึกอื้อหือ
เครื่องปรุงเครื่องปรุงนี้ให้มาพร้อม
ผมว่าไม่ต้องปรุงก็อร่อย
ลองชิมดู
อืม
ใช่เหรอ
เชื่อ เชื่อ
ผัดไทยแถวบ้านมึงนี่สู้ไม่ได้เลย
ยังดูว่าผัดไทยอ่ะโคตรอร่อย
จริงปะเนี่ยกูอยาก
จริงอันนี้จริง
ป้อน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  เฮ้ยไม่หนักไม่อยากเชื่อว่ะ
ๆอันนี้โคตรอร่อยอะ คือผมกล้าพูดเลยนะ เกิดมายังไม่เคยกินผัดไทยที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่เลย หอมแต่มึงอย่าพูดเหมือนกูเลยอันนี้จริงๆนี่ครับผมอาจจะตักเอ้ยแต่ผม
หอมเลย อันนี้ไม่ได้ชิมนะ
มันอร่อยจริงๆต้องใช้คำว่าโคตรอร่อยผัดไทยอ่ะมึงอย่าพูดเหมือนกูเลย เข้าไปคำแรกคือกลิ่นกลิ่นมาเลยอ่ะ
เฮ้ยจริง
จริงป่ะ
จริงจริง
กลิ่นกระทะเลยอ่ะเฮ้ยอร่อยจริง
ตอนแรก ตอนแรกแบบมีกลิ่นควันเหมือนแบบไอ้นี่นึกว่าผัดซีอิ๊ว
เออ
สักพักไม่ใช่ผัดซีอิ๊วผัดไทยเว้ย
ผัดไทยแต่กลิ่นกระทะมันหอมของจริง ผมกินไปผมตกใจเลยแบบผมรู้อยู่แล้วว่ามันอร่อยอ่ะแต่ผมไม่คิดว่ามัน
เออเออเออ มันจะขนาดนี้
มันจะอร่อยได้แบบ ตะลึงอ่ะ ตผมรู้สึกแบบประหลาดใจมากคือแบบโอ้โห เฮ้ยไม่น่าจะอร่อยเท่าที่สดที่กูเคยกินเลยนะกูกล้าพูดเลยนี่กูแบบ
จริงๆจริงๆ ผัดไทยถ้าใครคิดว่า เกิดมาแบบเฮ้ยผัดไทยไม่มีเนื้อสัตว์ไม่อร่อยร้านเนี้ยรับรองกินหมดจานแน่นอน
อืม เมื่อกี้กินแค่เส้นกับไข่เองยังไม่ได้ชิมกุ้งเฮ้ยอร่อยหอมมาก
อืม อันนี้เรากินกันมาเยอะพอละ เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำกันหน่อยเริ่มติดคอละ
<coughs> ผมชิมก่อนเลยครับ
ชิมน้ำกันหน่อย ชิมไหมนี่อันนี้น้ำอะไรโชว์โชว์หน่อยครับ
เห็นแก่ตัวอยู่แล้ว เป็นน้ำบ๊วยครับนี่อาจจะมีละลายบ้างเพราะเราทานข้าวกันไปนะครับแต่บ๊วยนี่ก็คือแบบขนาดน้ำยังให้มาเนื้อเนื้อเลยครับ
อืม
ผมพูดอะไรของผมนะโทษที
คือให้เนื้อเยอะให้ให้บ๊วยเนื้อเยอะ
เรียกว่าเข้มข้นไม่ใช่ว่าใส่แต่น้ำ
เป็นไงเป็นไงรสชาติสดชื่นนะ
สดชื่นเปรี้ยวเค็มนิดๆถ้าง่วงนอนกินไปนี่ปี๊ดป๊าด
อ่า ขับถึงเชียงใหม่แก้วเดียวจบ
แล้วต่อลงใต้เลยไปพังงานต่อ
<laughs>
ไม่หลับ โหดจริง
มามา ไหนแล้วใครเอาหัวหลอดลงอย่างนี้เนี่ย ตีไหม
ยายาไม่ใช่ความรุนแรง
อ่าอันนี้เป็นชานม
ชานม
ชานมเย็น เข้มข้นนะ
อืมไหนผมขอลองชิมด้วย
เข้มข้นเข้มข้น
เมื่อกี้ผัดไทยทำผมประหลาดใจมากตอนนี้ยังตกใจอยู่เลย
เข้มข้นเข้มข้น
อืม
ใช่ไหมเข้มข้นเลยอ่ะ
คิดดูนะ อันนี้ขนาดละลายแล้วนะ
สีเปลี่ยนแล้วอ่ะ
สีเปลี่ยนแล้วแต่กินไปรสชาติไม่ไม่จืดนะ
แรงอ่ะแรงอ่ะ
ก็คือยังรู้ว่าเป็นแบบเข้มข้นอ่ะก็คือ ถ้าของเจ้าอื่นถ้ากินไปละลายแบบเนี้ยก็คือเหมือนน้ำเปล่าอ่ะ
น้ำเปล่าเหมือนน้ำล้างแก้ว
อันนี้ผมไม่ได้อยากจะโม้ผมไม่ได้โม้เลยไม่ใช่ว่าไม่อยากจะโม้ขนาดน้ำอ่ะละลายยังยังมีความเข้มข้นอ่ะ
อ่า
โอ้เสียดายรู้งี้
ชิมชิมสุดท้าย
น่าชิมโอ้โหผมไม่กินกาแฟเลย
พอได้พอได้พอได้ขอหลอดหน่อยครับหลอดเดิมก็ได้ครับ
พอช่องเรามันทำไมครับ
ช่องเรามันกันเองอยู่แล้ว
ใช่ชิวๆอยู่แล้วครับ
ไม่อันนี้เป็นกาแฟนะ นี่กาแฟนะแต่ผมคนนิดนึง
ภาษาจีนเขาเรียกว่าโกปีใช่ป่ะ
โกปี ไม่รู้ไม่ใช่คนจีน
มันต้องเข้มมาก
มันคือโอเลี้ยง
เอ้ยกาแฟ
ใช่ปะ
อันนี้กาแฟ
อ๋อก็ผิด
โอเลี้ยงโอเลี้ยงมันจะสีดำมันจะไม่ใส่น้ำตาล
อ๋อ เอาอันนี้กาแฟกาแฟนม
ฮะ
กาแฟใส่นม
ใช่กาแฟมันต้องใส่นมอยู่แล้ว ใส่นมใส่น้ำตาลโอเลี้ยงใส่แค่น้ำตาลไม่ใส่นม
ไอ้อันนี้อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย เหมือนกิน ปิโกปิโก้
โกปิโก้ ปิโกปิโก้คืออะไร
อ๋ออันนั้นเกม
มึงจะขี่เหรอ
เหมือนกินอะไรนะ
โกปิโก้
อ๋อโกปิโก้เหมือนเหมือน
เฮ้ย ทุกอย่างขนาดน้ำเนี่ยขนาดละลายนะ ยังเข้มข้นอ่ะไม่อยากจะคิดว่าตอนที่ได้มาสดๆมันต้องแบบฟินมาก
อืมถ้าเพิ่งทำเสร็จนี่มันคงรสชาติโอเค
รา ราคายี่สิบห้าบาทเองนะพี่แก้วหนึ่ง
ใช่
เฮ้ยราคา
ถูกด้วย
สืบแล้วยี่ห้าไม่แพง
ยี่สิบห้าบาท
เฮ้ยไม่ได้ดูเมนูเลยยี่สิบห้าหรอ
ยี่สิบห้าครับ
ยี่ห้าบาท โถ ยี่ห้าถึงสามสิบแค่นั้นน่ะ
เอ้ยจริงว่ะ
กาแฟโบราณยี่ห้าบาทเย็นสามสิบ
ร้านเนี้ยแพงสุดสามห้า
อืม
ร้านเนี้ยเครื่องดื่มแพงสุดแค่สามห้า
เฮ้ยทุกอย่างดีหมด
ราคาแม่งซ้อมหมดเลยนะ
คือราคาซอฟไม่ว่าแต่พี่เขาคุมตั้งแต่อาหารยันเครื่องดื่มอ่ะ
สำหรับอาหารทะเล อืมดีดีดี
เฮ้ยประหลาดใจมากวันเนี้ย ใช่ชื่อร้านเขาขนมจีนเส้นคุณย่าใช่ไหม
อ่าขนมจีนเส้นคุณย่า
ขนมจีนเส้นคุณย่า
แล้วมา
ตั้งแต่ชิมมาเนี่ยผมอร่อยหมดแต่ที่ทำให้ผมประหลาดใจผมชอบผัดไทย
อร่อยหมด อ๋อผมผมเลือกไม่ถูกเลยเลือกไม่ได้อะ
มันอร่อยหมดอ่ะ
เออแม่งแม่งโอเคหมดทุกอย่างคือเอาเป็นว่าอย่าเลือกเลย กินอย่างที่อยากกินและสั่งทุกๆอย่างที่อยากกินดีกว่าอย่าเลือกเลยส่วนทางมาร้าน
ถ้า
ลงด่วนปุ๊บ กลับรถวิ่งมาแป๊บเดียวเจอเลยแล้วก็ขับกลับบ้านกรุงเทพยังได้เลยสบาย
ใช่ ถ้าสมมุติใครขอย้ำอีกรอบคือถ้าสมมุติใครต้องการจองเยอะๆมาเป็นกลุ่มคณะเนี่ยต้องจอง
สัปดาห์ล่วงหน้า
ต้องจองล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์
ก็สัปดาห์หนึ่งล่วงหน้าไงกูพูดอะไรผิด
หมดสัปดาห์ล่วงหน้า
อ๋อโทษโทษโทษ
จองล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็เบอร์โทรที่สามารถติดต่อพี่เดียได้ก็คือศูนย์แปดสอง
ไม่ใช่ละ
ใช่
อ๋อนึกว่าเบอร์กู
ศูนย์แปดสอง สองศูนย์สอง สองสองหกสองนะครับ
เฮ้ยนี่มันโหจำแม่นว่ะ
อร่อยจนต้องจำเบอร์
อืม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 
ขึ้นมาได้ครับข้างบนเลยครับข้างบนเลย
ข้างบนข้างบนนะครับเดี๋ยวให้เบอร์
เรียกวิเศษเหรอ
ใช่เดี๋ยวเสร็จ โอเคถ้ายังไงเดี๋ยวเราขอจัดหนักจัดเต็มกันดีกว่าเพราะว่าตากล้องตอนนี้ก็เห็นคือน้ำลายไหลเอือกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง
มีอะไรจะเล่น
ขอฝากไว้หน่อย
เอาฝากไว้อะ
กะเพรา ที่ว่าแซ่บแล้ว
ทำไม
ทำไมครับ
แต่แฟนคลับแซ่บกว่าเยอะ
อันนี้
ฝากไว้ให้คิดนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ยอมไม่ได้ดิ
อ่ามาสักหนึ่งครับ
ผมก็ยอมไม่ได้ครับ ความรักนะครับ ก็เหมือนกับอาหาร ถ้าไม่กินนะ ก็อย่าเล่นเพราะคนโดนเล่นนะมันเจ็บ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืม
กดไลค์ด้วยนะครับ
กด
เอาขู่เอาอีกแล้วครับ มอบสถานที่ กดแชร์ด้วยครับ และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ไปนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้พวกผมก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาให้พี่เดียเขาฝากร้านอีกรอบหนึ่งอยู่ที่ไหนยังไงอีกรอบหนึ่งครับ
ได้ค่ะ ขนมเส้นคุณย่านะคะ อยู่ซอยชัยพรวิถี เข้ามาทางเส้นชัยพรวิถีข้ามทางรถไฟมา ร้านจะอยู่ฝั่งขวามือติดกับ ซี เจ มินิมาร์ทค่ะ
อื
ค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ
ม
ครับ ก็คือผมทานแล้วเต็มสิบผมให้ร้อยครับถ้าเต็มร้อยผมให้ล้านครับ
โอ้โห โอ้ย
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แล้วก็คือวันนี้ต้องขอบคุณพี่เดียมากเลยนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ในการเลี้ยงข้าวเราที่รีวิวทั้งหมด
โอ้ย
พี่เดียเป็นคนเลี้ยงเลยครับ มื้อนี้
ขอบคุณนะครับ
ใครขับผ่านมานะครับ อย่าลืมแวะนะครับ ขนมเส้นคุณย่าครับ อย่าลืมแวะครับ ไม่แวะถือว่าพลาดมาก
ใช่ครับ
อาหารดีสดราคาถูกครับ
ครับ
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมครับร้านนี้รับประกันเลย
ได้
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับครับครับ
ขอบคุณครับ